สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่น่ารักจากช่องนางฟ้า Random of Love นะคะ คืนนี้นะคะ วันเสาร์ที่แบบว่าร้อนมากค่ะ ต่างจังหวัดร้อนมาก ไม่รู้ว่าทำไมถึงได้ร้อน รุ่มร้อนรนอะไรขนาดนี้นะคะ คืนนี้นะคะ ก่อนนอนมี topic มี random ดีๆให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ สับไพ่ไว้แล้วนะคะ เรามาอ่านไพ่พร้อมกันขอสามใบนะคะ ใครอยากเข้ามา support ดูแลหัวใจคุณอยากเป็นป๋าสปอร์ตใจดีในชีวิตคุณนะคะ ใครกันแน่ The Temperance คนคนนี้นะคะ เป็นสุภาพบุรุษหรือว่าสุภาพสตรีเศรษฐีนีจิตใจดี หากแม้นว่าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายจิตใจดีสายเปย์นะคะ คนคนนี้อาจจะเกิดในลัคนาราศีธนูนะคะ The Temperance คนที่ตื่นรู้ คนที่มีหน้าที่การงานหรือว่ามีธุรกิจที่มั่นคง แล้วก็หัวใจเขามั่นคงมาก เขาอาจจะชอบคุณรักคุณหลงคุณเอ่ออาจจะแบบว่าอยาก take action จีบคุณมานานแล้วนะคะ คนคนนี้ผู้ตื่นรู้แล้วเขาตื่นรู้ทางจิตวิญญาณและความต้องการที่เขามีต่อคุณด้วยค่ะ ด้วยนะคะ ชาวราศีธนูเลข สิบสอง อยากเข้ามาดูแล support หัวใจคุณมากๆในตอนนี้นะคะ คนคนนี้จะเกิดวันอาทิตย์วันอังคารวันศุกร์วันจันทร์นะคะ ใบต่อไปสุ่มนะคะ ใครอยากเข้ามาดูแล support หัวใจคุณแล้วก็พร้อมเปย์เป็นป๋าสปอร์ตใจดี Oh my god The Lover อิ่มที่สุดในความรักที่มีต่อคุณ อิ่มที่สุดเวลาที่คิดถึงคุณ อิ่มที่สุดเวลาที่แบบว่ารู้สึกต้องการคุณใดๆก็แล้วแต่พร้อมเปย์พร้อมโอน พร้อม support คนคนนี้นะคะ เป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงที่จิตใจดี อาจจะเกิดในธาตุลมเมถุนตุลกุมตกที่ราศีเมถุน เกิดเดือนมิถุนาได้นะคะ <coughs> ผู้หญิงผู้ชายหมายเลขหกอยากเข้ามาดูแล support หัวใจคุณ คุณต้องการอะไรเขาจะหาให้ คุณอยากได้อะไรเขาจะจัดให้นะคะ คนคนนี้นะคะ คุณผู้ฟังรู้อยู่แล้วแหละ The Lover ออกแบบเนี้ยว่าใครกำลังตามตื้อตามจีบตามช็อตตามแบบว่าตามชอบคุณอยู่นะคะ ใบต่อไปขออีกหนึ่งใบนะคะ ใครจะเข้ามาดูแล ใครอยากเข้ามาดูแล support หัวใจคุณ Oh my god The Sun คนเกิดวันอาทิตย์ซ้ำนะคะ คนคนนี้จะเกิดในธาตุไฟเมษสิงห์ธนูราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนู ผู้หญิงผู้ชายหมายเลขสี่หมายเลขแปดหมายเลขสิบสองซ้ำนะคะ เขาเป็นคนที่จิตใจดีโอบอ้อมอารีเอื้อเอื้ออารีมีอำนาจมีบารมีบางคนอาจจะมีอิทธิพล อาจจะเป็นผู้แบบมาเฟียมาจีบมาปลื้มมาคลั่งไคล้มา crazy คุณผู้ฟังนะคะ เขาอยากได้คุณผู้ฟังไปเป็นยอดดวงใจของเขา เขาอยากได้คุณผู้ฟังไปอยู่ในห้วงอ้อมกอดของเขาคนคนนี้นะคะ จะเข้ามาเป็นสายเปย์ support หัวใจคุณผู้ฟังทั้งตัวและร่างกายนะคะ ระวังไว้ด้วยนะคะ ค่ำคืนนี้เขาคิดถึงคุณหนักมากนะคะ